หานี่มาแต่ไสอีกเนาะบาดนี่ ว้าย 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 หยุด หยุดนี่ โอ้ยเนาะ เห็ดมันหลายคัก เขาไปขี้ซื่อ แหมมันฝนบ่ตกสองมื้อ แดดออก เห็ดออก โอ้ยเนาะ เต็มหม้อพอแล้วเลยแกง จังซี่แหละเขาว่า คนดวงดี ไปขี้ซื่อก็มีเห็ด โอ้ย เออ ยายจ้อยเฮ็ดหยัง
โอ้ย นั่งเล่นโทรศัพท์ เจ้ามาแต่ไส
ข่อยไปขี้ซื่อ ข่อยเข้าไปป่านั่น ข่อยพ้อเห็ดนี่
ไส
นี่
โอ้ย คนเขาไปขี้ดวงดีก็ได้เห็ดเนาะ
เออ
ปาด คืองามแท้
หลายเลยอะน่ะ
นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน
ย่างไปซื่อก็เห็นได้เดี๋ยวนี้ ไปหายากหยัง
ได้จักหมู่นี่นะ
ว้าย กับเนี่ย หม่องเดียวนั่นแหละเนี่ย
ดอกงามแท้เนาะ
เออ
พ่อใหญ่หนิง ฮะ ข่อยมีเรื่องอยากเล่าให้เจ้าฟัง
อิหยัง
บักต้อมน่ะ ช่วงนี้มันคือสิอยากหลอนน่ะ
มันหลอน
แม่น
ว้าย มันก็หลอน มันเป็นจังได๋นี่อาการมัน
มื้อนั้นก็เอาทองมาจำให้ข่อย มันเป็นทองปลอม ข่อยเอาไปขาย
ฮะ ทองปลอม
แม่นนั่นแหละ ทองปลอม
ว้าย
มันเอามาขายให้ข่อย
มาขาย
ข่อยว่าบักอันนี้มันหลอนแท้ๆล่ะ
บ่ โอ้ย คือเฮ็ดจังซั่นวะ โอ้ย ข่อยก็ว่าซั่นล่ะ ช่วงหลังนี่มันหลอนนะแน่ ของมันหายเนาะ มันตัวข่อยลักนี่ เออ ก็ร่อนหยัง ก็ร่อนหายซั่นวะ ร่อนนี่ยังไปสิฮู้นำเนาะ เออ มันหลอนอยู่ หลอนแท้ๆ ว่าจังซั่นจังซี่ดอก ก็ยืมเงินนี่
ยืมจักบาท
2,000
เจ้าสิเอาไปหยัง
ไปซื้อปุ๋ย
เจ้าว่าข่อยมีเงินบ่
ฮะ
เจ้าว่าข่อยมีเงิน
ว้าย ระดับเจ๊จอยบ่มีจังได๋
เจ้าจะยืมอีกเหรอบ่
ยืมตัว มันบ่มีเนาะ
นั่นกับบักต้อมก็ยืมข่อยไปล่ะ บ่ยังบ่ทันได้
เอ้ย แต่คนละส่วนดอกกันนั่นน่ะ
ยืมไปซื้อปุ๋ยคือกัน
ซื้อปุ๋ยเนี่ย ใส่นานี่แหม
นาเจ้าหลายแท้บ่
หลายดอกนะ 5 ไร่หนึ่งใส่สองสอบน่ะ
ใส่สองเทื่อบ่ รอบก่อนก็ยืมไปซื้อปุ๋ยใส่นาว่าซั่น
เฮ้ย น้องใส่ตัวเนาะ ใส่อีกมันดี มา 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 ข่อยฟ้าวเมือน่ะ ว่ามาบ่มี
เอา 2,000 นี่
เออ 2,000 แหละเนี่ย
อย่าลืมเอามาคืนเด้อ
เออ
คิดดอกพร้อม
คิดดอก โอ้ เกินไปเจ๊ เออ ข่อยไปละ
120
เออ โอเค โอเค ข่อยฟ้าว ข่อยจะไปแกงเห็ดให้เมียข่อยกิน ไปแล้ว
ไป ไป
หานี่มาแต่ไสอีกเนาะบาดนี่ ว้าย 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 ว้าย
หยุด หยุดนี่
เป็นหยังอีก
หยุดนี่
เป็นหยังของมึงอีก บักนี่เหรอ
หยุดนี่
มาแต่ไสเดี๋ยวนี้ มันเป็นหยังเนี่ย
ผมพันโทตรีจัตวาต้อม มาจากคู
โอ้ย เรามานี่มาถึงยศหลายกว่าเก่าบาดนี่
ไปไหนมา
เย้ ไปขี่มา กูพ้อเห็ดนี่
เห็ดป่าบ่
เออ
เห็ดป่าบ่
เออ
ต้องยึดเป็นของกลาง
อ้าว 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 ไปยึดอีหยังอีก มันป่ายางนี่แหม
ป่ายางกะซ่าง เห็ดสงวน มานี่
เห็ดสงวน
เห็ดสงวนนี่ เฝ้าสวนเฝ้าป่าอยู่นี่น่ะ เห็นบ่น่ะ
โอ้ย เนาะกูว่า
คือมาหาเจ๊จอยได้
ฮะ
ออกมาจากเถียงเจ๊จอยน่ะ มีหยัง
มายืมเงินเจ๊จอยนี่แหล้ว
ยืมเงินเจ๊จอย
เออ
จักบาท
2,000
2,000 เอามายืมก่อนนะจ๊ะ
มายืมอีหยัง กูหากะยืมมานี่แหม กูจะไปซื้อปุ๋ย
ใช่ ข้อยเขียนใบสั่งให้เจ้าได้ ลักเห็ด ลักเห็ดป่า
เขียนใบสั่งพร้อม
เออ
แหม กูว่าบักนี่หนักกว่าเก่าแล้วบาด มีฮอดใบสั่งบาด กูมาเก็บเห็ด
เจ้าไปหาของป่าน่ะ ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
โอ้ย ป่ายางนี่แหม
ป่ายางก็ผิด ผมเป็นคนสิเอาเลยนะ นี่ เสื้อข่อยนี่ใหญ่สุดแล้ว นี่ไผใหญ่กว่าข่อยแล้ว เบิ่งหมวกแล่นบ่
หมวกผีห่ายังมาหลายก็ดอก
น้อยโพดนี่บ่เอา
พวน พวน พวน
ใส่เงินน่ะนะ
เอ้ย
เอามา
โว้ย หากะยืมมานี่แหม
2,000 ดิ
เออ นี่ แล้วนี่ 2,000 นี่ ปุ๋ยสองกระสอบ
ปุ๋ยสองสอบ เบิ่ง ซื้อน้ำมันเครื่องก่อน ต้องเมียบ่เงิน
นี่มาให้เงิน
ยืมซะก่อน มื้อวานน่ะให้หาน้ำมันเครื่องให้ก็บ่หา โทษฐานบ่หาน้ำมันเครื่องซ่อยข่อย ปรับ 2,000
กูจะได้หยังบาดนี่
ได้ย่างเมือซื่อ
โอ้ยเนาะ
อย่าเว้าหลายนะ
โอ้ย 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 บักผากมึงเอ้ยเนาะ เห็ดก็เอาไป เงินก็เอาไป กูบ่ได้หยังบาดนี่ อุตส่าห์มายืม แบกหน้ามานี่ มายืมเจ๊จอยนี่แหม ว่าสิเอาเห็ดไปแกงให้เมียกินแซ่บๆ แกก็บ่ได้ เงินก็บ่ได้ แม่นซาด